ผมอยากจะขอโทษพ่อแม่ผู้เสียชีวิตครับพี่ที่ผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยครับ
ไปถ่ายรูปไปทำอะไรอยู่หน้าโรงเรียนเขาด้วย
คือไปถ่ายรูปเป็นความคึกคะนองของวัยรุ่นครับพี่ที่ไปถ่ายรูปแบบนั้นนะครับ
เราย่อมรู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะมีเรื่องอ่ะฝั่งตรงข้ามของพวกเราเขามาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ขับเดินจากโน่นมารวมกลุ่มกันแล้วมาถ่ายรูปสร้างคอนเทนต์เพื่อ
อ๋อมันไม่ใช่คอนเทนต์ครับพี่คือ ที่ผมที่ข่าวมาคือว่าโรงเรียนเขาปิดครับก็ไปถ่ายรูปด้วยความคึกคะนองของวัยรุ่นเนี่ยแหละครับพี่ ไปถ่ายรูปแล้วก็ว่าก็ว่าจะกลับเลยครับพี่ พอตอนพวกผมกำลังเดินกลับ ฝั่งตรงข้ามเดินเข้ามาสองคนนะพี่ก็ตะโกนเข้ามา
ตัวเรามันมากกว่าถ่ายรูปนะในคลิปเนี่ยเราทำอะไรบ้างอ่ะพูดตรงๆ
อ่าปีนรั้วครับพี่
ปีนรั้วเอาเท้าไป
เหยียบรั้วครับ
รั้วมีอะไร
มีดอกบัวครับ
เออแล้วทำอะไรอีก
แล้วก็ชูนิ้วกลางครับ
เออ ไอเนี้ยมันก็คือสิ่งก่อเหตุที่ไปยั่วยุเขาเขาออกมาเอาเราทำอะไรเขาบ้าง
ผมต่อยเขาครับพี่
ต่อยไปกี่ครั้ง
สองครั้งครับ
ยอมรับเรื่องนี้เนี่ยกระทำความผิดไหมเนี่ย
ยอมรับว่าต่อยครับพี่ ผมอยากจะขอโทษพ่อแม่ผู้เสียชีวิตครับพี่ที่ผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยครับ มันไม่ได้ทำคอนเทนต์แล้วพี่คือผมยอมรับพี่ว่าผมตั้งใจไปถ่ายรูปแต่ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไปมีเรื่องนะครับพี่
อย่างในวันพรุ่งนี้จะมีวันบลูเดย์อะไรแบบเนี้ย เรารู้มาก่อนไหมว่าจะมันจะมีการ
มันไม่ อ่า
อะไรกันไหมวางแผนอะไรกันไหม
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวสถาบันพี่คือเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวสถาบันเลยพี่สถาบันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยพี่ คือที่ผมต่อยเขาว่าเขามีมีดเขาแทงผมผมเลยต่อยพี่ต่อยไปสองที
คือเขาวิ่งถือมีดออกมาก่อนนะครับ
เขาถือมีดมาก่อนสองคนครับ
ซิ่วมาเกือบปีหกสี่หกห้าเกือบสองปีทำไมจึงไปที่โรงเรียนสถาบันนี้
สถาบันไหนครับพี่
เข้าไปทำอะไรที่สถาบันตัวเอง
ก็ไปร่วมทำกิจกรรมครับพี่เพราะมัน ไปช่วยกิจกรรมครับพี่
เห็นว่าพี่ก็เจอรายละเอียดมีการลงขันกันในการจ้างทนายความสู้คดี เราเคยบริจาคเงินช่วยในกลุ่มแบบนี้กี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว
ครับ
ใครติดคุกตอนนั้น
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
แล้วมีรายกลุ่มกันยังไงที่รวมตัวกัน
อ่า ไลน์กลุ่มผมไม่ได้ผมไม่ได้อยู่แล้วครับผมมีเพื่อนทักมาส่วนตัวผมโอนให้ส่วนตัวแค่นั้นนะครับพี่รอบเดียวเพราะผมทำงานอยู่ผมก็ไม่
เป็นค่าอะไร ให้ค่าอะไร
อ่าก็ได้เป็นพวกค่าข้าวค่าน้ำเนี่ยครับ
แล้วค่าทนายความเนี่ย มีไหม
ก็น่าจะมีพี่แต่คือรายละเอียดลึกผมก็ไม่ทราบครับพี่
เราให้ไปกี่บาท
ผมโอนผมก็ห้าสี่สิบห้าสิบก็ไม่ถึงร้อยเพราะผมไม่ค่อยมีตังค์ผมก็โอนตามที่ผมพอพอโอนได้ครับ
โอเคยอมรับในการกระทำผิดครั้งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่